นี่นะคะ ก็คือ ส่วนประกอบของก๋วยเตี๋ยวนะคะ เครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยว วัตถุดิบทั้งหลายนะคะ นี่ค่ะ จะให้ดูทีละอย่างนะคะ นี่เราต้มน้ำซุปนะคะ อันนี้ก็ต้นหอมผักชีมะนาว น้ำตาลทราย แล้วก็ หมูสับ ลูกชิ้นกุ้ง หือกล้วย เกี๊ยวกรอบ ตับไส้นะคะ แล้วก็กระเทียมเจียว แล้วก็ผัก อันนี้ก็คือเส้นเล็กกับบะหมี่นะคะ นี่ค่ะ นี่เส้นเล็ก อันนี้บะหมี่ นี่ค่ะ แค่นี้นะคะ เราก็ทานก๋วยเตี๋ยวโดยที่ไม่ต้องไปทานข้างนอก ราคาก็ค่อนข้างกับแพง เพราะว่าเราอยู่กันหลายคนนะคะ อย่างน้อยๆก็ 300-400 ไปแล้วอะค่ะ อันนี้เราก็ราคาก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ แต่เราได้กิน2ครั้ง3ครั้งนะคะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ที่ใครจะทาน นี่ค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะมาทำก๋วยเตี๋ยวกันนะคะ ซึ่งนี้ก็จะเป็นเครื่องปรุงของก๋วยเตี๋ยวนะคะ มีลูกชิ้นกุ้งหือกล้วย แล้วก็นี่ก็คือไส้นะคะ ที่กำลังต้มอยู่ เดี๋ยว เราทำเครื่องเสร็จแล้วเราก็ จะทำให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ นี่ค่ะ น่าทานมากเลย ขั้นตอนแรกนะคะ เราต้มน้ำจนเดือด แล้วเราก็เอาเส้นเล็กใส่ลงไปนะคะ นี่ค่ะ เส้นเล็กใส่ลงไปค่ะ แล้วเราก็อยากใส่ผักอะไรเราก็ ใส่ผักลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ เราก็ลวกไม่ต้องนานมากนะคะ นี้ เราก็ พามาที่ บีบมะนาวค่ะ แล้วก็โรยผักนะคะ ต้นหอมผักชีค่ะ แล้วก็คลุก ตอนนี้ได้แล้วนะคะ เดี๋ยว นี่ค่ะ เรามาลวกตับก็2ชิ้นนะคะ แล้วเราก็ใส่ตับลงไปค่ะ แล้วนี่ก็จะเป็น ค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ค่ะ ตอนนี้เราใส่ไป หมดแล้วนะคะ ยังเหลือ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ อ๋อ เดี๋ยวยังมีไส้อีกนะคะ เราจะใส่ไส้อีก นี่ค่ะ นี่นะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับ เส้นเล็กแห้งค่ะ น่าทานมากเลยค่ะ ยังไงก็ไปลองทำดูนะคะ ง่ายๆ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะ สำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ